จัดการ
จัดการเลยค่ะ เอาเรียงกันเลยใครจะได้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองจัดการกันยังกระบวนการ
ที่หนึ่งเลยคนแรกที่หนึ่งเลยตามลำดับไปเลยได้คนแรกที่หนึ่งเลย
อุ้ย
โอน้อยเหรอโอน้อยออกโอน้อยออก
เอาแบบหนึ่งไปเลย
ผมเอาบอกคนแรกเลยเนาะ
มันออกยากนะ นอกจากจะคัดตัวน้อยแล้วก็มาเฉียบโป้กันอีกที
เดี๋ยวเราจะเอาชุมโป๊ไปเลยใครแพ้ก็คือ
เรา
อะไรจามหรืออะไร
จาหรือว่าอะไร
เป่ายิงฉุบ
จามหรือเปล่า
ที่หนึ่ง
หรอ
ใช่
โอ้
จบ
สี่
จบไม่ทำอะไรทั้งสิ้นหมดดวง
อ้าว กลุ่มสุดท้าย
ห้าห้าห้า
เอากลุ่มสุดท้ายเฉยเลย